วันนี้คือปกติอะใครสุ่มได้มันอาจจะมีรางวัลแต่วันเนี้ยถ้าใครสุ่มได้อัตตาคนนั้นจ่ายมือนี้
อ้าวกูซวยดีเฮีย
การ์ดไม่เกี่ยว
อีกรอบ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 
ไม่น่าออก
คือ แฟนคุณท้องใช่ไหม
แต่ว่าต้องกด2 รอบ
มีสองคนสองรอบ
สองรอบ
สองรอบ
ผมไม่ได้ง่ายหรอกคน
ประตู
ไอ้เหี้ยประตูทองว่ะ
ทอง หลังขาว
หลังขาว
ลืมแน่
สวัสดีครับ
ปั๊บ
ประตูทองว่ะหลังขาวด้วย
ชิบหายละ
กูว่ามา
กูการันตีไม่เจอสักตัวไอ้เชี่ยอย่างเชี่ยเลย
อันนี้ผมพูดจริงนะว่าโอกาสมามันสูงเว้ย
ปั๊บ
ประตูทองว่ะหลังขาวด้วย
ชิบหายละ
กูว่ามา
ของตัวเองกูยังไม่ได้เลยนะ
โอ้โหเชี่ยมาตัวหนึ่ง สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันว่างๆของสตรีมเมอร์นะครับเราก็มากินหมูกระทะกันซึ่งไม่ได้บอกวันนี้ฮะไม่ว่างแต่เราให้มันมาทุกคนคิดว่าวันนี้หมูกระทะมื้อนี้ประมาณเกือบ 2,000 ทำหน้าอะไรแว่นมึงทำหน้าอะไร ฮะ
ผมได้แอสตาปีศาจ5ดาวภายใน200ใบครับ
เวอร์200 ใบได้ไง 200ใบนี่คือใช้อย่างอื่นด้วยเปล่า
ไม่ได้ ไม่
ไม่ใช้เลย200ใบ5ดาวการันตีการ์ด
เวอร์
จริงๆ
กูการันตีไม่เจอสักตัวไอ้เชี่ยอย่างเชี่ยเลย
อันนี้เล่นด้วยเหรอ
ขี้โม้ดีจังงั้นอย่างเงี้ยวันเนี้ยกติกาเว้ยวันนี้คือปกติอะใครสุ่มได้มันอาจจะมีรางวัลแต่วันเนี้ยถ้าใครสุ่มได้อัตตาคนนั้นจ่ายมือนี้
อ้าวกูซวยดีเฮีย
โอเคครับผมจะมีให้ทั้งหมดเอ้ยเดี๋ยวไอ้ไม้อัตตานี่มัน meta ปะ
เก่งสัตว์
เก่งสัตว์เลย
เก่งสัตว์ควรมี
ควรมีเลย
เลือดเล่นแอสตาปีศาจใช่ไหมแล้วก็เมื่อวานผมก็เข้าไปหยามไอ้นนท์ได้แบบแอสตา5ดาวกา5ดาวอะไรไม่รู้มันก็โม้ว่าผมมันเนี่ยผมมาสู้มันไม่ได้สุ่ม skill นู่นนี่ผมตีมันนอกรอบด้วยการที่น้อยกว่าแอสตาปั่นทีไม่แทงทีมันเป็นแท้งแต่ถ้ามันเลือดต่ำกว่า 40% มันจะตีแรงขึ้นแล้วยิ่งเกราะเยอะเท่าไหร่ยิ่งตีแรงเท่านั้น
โอเคครับในเมื่อวันนี้การันตีใน200นะใครกดได้แอตตาการ์ดไม่เกี่ยวใครกดตัวได้จ่ายมือนี้ทุกคนรวมทั้งคนตัดอะไรแบบไอเป็ดอันนี้พูดจริง
นิวด้วยนิวด้วย
พูดจริงเราพูดจริงไม่คอนเทนต์นะไปคนละ10ทีอ่ะ
ใครลงรถใครลง
แล้วบอกสับแอป
ไหน
สัตว์อัตราจริง
อ๋อชอบ Black Clover เหรอ
ใช่
ผมไม่ได้เบียวแต่ผมเป็นส่วนหนึ่งของแอสตาครับ
มาแน่
ถ้าได้เบิกงบบริษัทนะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เฮ้ยคุณต้องรับผิดชอบครับคุณเป็ด เฮ้ยประตูทองประตูทองประตูทองอัดแล้ว
เฮ้ย
ไม่ลืมตามีลุ้นมีลุ้น
มีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่
มีลุ้นอยู่ไม่มาไม่มา ไม่มารอด
ตาผมนะครับมาลองดูกัน10 ครั้ง ปึ๊บ
ถ้าประตูทอง
ประตูทองเฮ้ยทำไมแสง
เฮ้ยอันนี้ออกเสียละ
เอ้ยยัง อ่ะไม่มา
เกมนี้มันไม่มีอะไรการเสียแล้วก็ผมตบคุณ
เอาเบียร์ก่อนเนาะผมรู้สึกครั้งนี้มันจะมา
คือ แฟนคุณท้องใช่ไหม มีสองคนสองรอบ สองรอบ
ถ้ามึงไม่กดสองรอบแสดงว่ามึงไม่ยืนยันว่ามีเขาอยู่
เออใช่
โอ้โหเฮียแม่งอ่ะกดไปสองรอบ
ไม่ใช่คิดกูด้วย
นี่เลย ผมว่ามันจะได้ง่ายเออกดเลย
ไม่ได้ง่าย
ไอ้เหี้ยประตูทองว่ะ
หลังขาว
หลังขาว
ลืมแน่
สวัสดีครับ
เดี๋ยวรอดูต้องลุ้นหลุด
อาจจะหลุดเลนอาจจะหลุดเลน
ไอ้เหี้ยไม่น่าหลุดแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่คนทั่วไปอ่ะ170
คลิกธรรมดาคลิกเรื่อยๆแต่ไม่ต้องข้าม
โอเค มาพิสูจน์กันเลยถึงจะยุ่งยากก็เหอะ
面倒だけど
แอคแท็กเกอร์อีกรอบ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 
ไม่น่าออก
อร่อยขอบคุณครับ
เออไม่น่าออกนะมันเอสน่าออกสองครั้งก็เวอร์เกิน เหี้ย อะไรโชคดีแล้วขนาดนั้นน่ะเอสอาร์สองออกสองโอ้ยสองใบด้วย กลัวไม่น่ารอด
こういった歪みから我々は生まれたの
เกิดจากความผิดเพี้ยน
その歪みを正すために白夜の魔眼の当主
โอเคโอเคเหลือกันเหลือกัน ไปแล้ว โอเคได้การ์ดได้การ์ดแก๊งผมรอดหมดแล้วนะครับ
เดอะเป็ดมันรอดไปได้ไงวะ4คนติดรอดไปได้แต่ PJY ไม่รอดแน่
เชิญ PJY ต่อครับผม
เชิญใจร้าวต่อเลยครับ
เอาเลยใช่ไหม
ไม่ได้แดกฉันหรอก
พี่ใหม่
หลับตาเดี๋ยวนี้ หลับตา
ลืมตาว่ะกูว่ามาว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันจะลืมตาอะไรขนาดนี้วะ
おじさんの力が必要。おじさんも娘が3人いてね。
เหมือนเซียนมาก ตาคุณครับคุณดวงดี คุณคิดว่ามึงได้ไหม
ผมว่าผมไม่ได้
ไม่มีใครได้เลยนะ
เพราะไอดีมันดวงหมา
เฮ้ยเย็ดเข้ปากดีหายเวียแว่น
อันนี้ผมพูดนะตามจากประสบการณ์ การอยู่วงการกาชามันจะได้ครั้งต่อการันตีครับ
ประตูทองเหรอ เฮ้ยหลังขาว เฮ้ยแต่หลับตามันก็มาได้นี่มาไอสัตว์หลับตาแต่มา เออมันหลับตาแต่มันมา
เรียบร้อยออกแล้วโฟกเลียน
我がライバルにふさわしい。
กูบอกแล้วการันตีแน่นอนส่ง
貴様、なかなか面白いではないか。
เอาไม่ใช่โฟกเลียนเลยน้องโฟกเลียน
ดวงพอวันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ออกว่ะเฮีย
เดี๋ยวผมกดแทนนิวเลยป่ะ
ไม่เอาเอานี้เอามือแฟนคุณ
มือเตะก่อนไป
มือแฟนคุณมันแบบสุดตีนอยู่แล้วผมเชื่อ
อุ้ย
อุ้ยประตูทองอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งทองไม่อยู่เลยอ้าว
ไอ้หลังไม่ขาวแต่ว่าลืมตา
ยังมีโอกาสไหมครับโอ้โหเรียบร้อย
ดวงหมาอีกแล้วตัวนั้น โอ้ยเหี้ยเขียวหือ
คุณเคยคิดจะโทษไอดีตัวเองไหมครับ
ไม่ครับแฟนคุณมัน
ช่างเป็นไอดีที่น่าสมเพชจริงๆ
โอ้โหคุณเค
คือผมจะบอกก่อนเลยนะว่า ID ผมเนี่ยเปิดไป200การันตีถึงจะเจอ
เอางี้ดีกว่าดูนะคือทุกคนที่กินหมูกระทะวันเนี้ยคือทุกคนที่กินอ่ะเขามีแฟนกันหมดเลยแล้ววันเนี้ยพรุ่งเนี้ยเอ้ยพรุ่งนี้ป่ะก็เป็นวันวาเลนไทน์วันนี้เป็นวันที่13ที่เราอัดคลิปนะครับคุณไม่มีแฟนผมจะลงโทษคุณด้วยการกด2ทีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวได้เหรอ
ได้เพราะในนี้เขามีแฟนกันหมด
แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า ID ตัวเองเนี่ยผมสุ่มมา20ตัว20ครั้งยังไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่เจอครับ
โอ้ยเหี้ยประตูเอ้ย
ไม่เจอไอผู้หญิงชุดเกรดต่ำวิ่งออกมาเนี่ยไม่เจอละ
กดข้ามเลย
เรียบร้อยเกลือ
2ทีนะครับคุณคนโสดต้อง2ที เฮ้ยประตูเงินอีกแล้วเฮ้ยแต่หลังขาว โอ้โห
ดูอีกรอบนึง
เฮ้ยกูจะเอาหัวทำไม
โอเค
โอ้โหแบบดวงหมาไง
กูต้อง เออ
เขากดมาทั้งวงเนี่ยไม่มีใครประตูเงินเลย
เฮ้ยคุณ
กูดวงดีด้วยดิ
เพราะว่า พูดไปเรื่อย
กดอันไหนกดนี้อันเดียว
กดอันนั้น เฮ้ย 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 ลืมตาว่ะ ลืมตาว่ะ
มีสีม่วงๆมา
ไม่ใช่มันมาแล้ว แต่รอบนี้หลุด
自分も仲間も守ってみせろ。
เฮ้ย ปกป้องตัวเองและผองเพื่อน
ไอ
アスタは俺のライバルだ。
เรียบร้อยแตกมาอ
อันนี้เหรอ
อก
ไม่ใช่ยูโน
ไม่ยูโน่
ให้กล้องดูเลย
ได้คูจีนได้คูจีน
ยูโนยูโน
ยูโนไม่ใช่ไม่มีเลย
แล้วตอนนี้เราก็เหลือการันตีอีกตั้ง100ครั้งครับทุกคนผมกดก่อนนะทุกคน
ไอ้เหี้ยจบที่วีได้นี่ฮาก่อนเลย
ประตูทองหลังดำหลังดำนี่มันมาปะ ส่วนมากหลังดำมาปะ
ไม่มันก็ไม่มี
หลับตาไม่มา
ถ้าไม่ลืมตาก็ไม่มาแล้ว
ไม่มา โอเควนต่อครับน็อกรอบครับผมใช่ต้องมีคนจ่ายแน่ๆ
มันจะการันตีประมาณแถวๆเนี้ย
เหี้ยเสียวอ่ะ
ไม่การันตีต้องไม่นับดิ
การันตีไม่นับ
โอ้เข้าเลย
อุ้ยเหี้ยหลับตาว่ะ ไม่มาไม่มา
มา
ไปเปลี่ยนร้อย
กดข้ามเลยครับผมอีก80ครั้งจะการันตี
ไปครับ โอ้ทำไมกูรู้สึกกูจะโดนวะ
ไม่โดนหรอกเอ้ยหลังขาวมีลุ้น
ไอ้เหี้ยลืมตา
กูว่ามาว่ะ
ไอ้ที่ผมว่าผมโดนว่ะ
กดไปเลย
ผมว่าผมโดนว่ะ
เป็ดจ่ายจริงนะ
พวกพ้อง
พวกพ้องมีไว้ใช้กันเหลือปกป้องพวกพ้องกูว่าใช่แน่เลย
กระตุ้นพัฒนา
ใช่
มันยาว เรียบร้อย เรียบร้อยครับ Asta Defender ขอบคุณเจ้าภาพครับทุกคน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เฮ้ยผมว่าคลิปมันสั้นไปขอตัวหารเพิ่มได้ป่ะเดี๋ยวมีคนได้อีก
ก่อน200ถ้ามีคนกดได้อีกหาร
แต่นี่กระเป๋าเดียวกันข้ามไปโดน
ไม่ข้ามคือมึงก็โง่เองอ่ะ
จะหาแน่วะนี่ครับตัวแรกครับอัตตาครับนี่เท่จัดว่ะ
อ่ะผมให้คุณกดทีเดียวพอแล้วโอ้ยประตูเงิน โอ้หลับตาเรียบร้อย
โอเคอ่ะไปเพชร
มันหาคนหารว่ะ
หาคนหารนะครับ
นั้นน่ะมันขึ้นชื่อความดวงซวยอยู่แล้ว
โอ้โหลืมตาผม ลืมตา เฮ้ยไอเพชรได้การ์ด
อะไรวะ
ไอเพชรได้การ์ดอัตตา
เฮ้ยอันนี้ต้องหานะ
การ์ดไม่เกี่ยวเราพูดไปแล้วว่าไม่เกี่ยวเว้ยคุณเดอะเป็ดคุณยังคนเดียวอยู่นะครับ
นี่กูว่าก่อนอาจจะมีคนโดนไปแล้วนะอ้าวเรียบร้อยกูหลังกูมาแล้ว
หลังขาวว่าหลัง
หลับตามันไม่มาเลยวะ
อยากดูดีจังเลยอ่ะ
เอาแฟนคุณครับ
ไปกดตัวเองรอบ
นิวไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
จริง
เฮ้ยเชี่ยมาตัวนึง อันนี้ผมพูดจริงนะว่าโอกาสมามันสูงไปพอมันได้ตัวนึงมาแล้วอ่ะมันจะตามมาต่อ
มันจะตามมาเรื่อย
มันจะตามมาง่าย
มีคนหานะครับ
グレンの炎で燃え尽きよ。グレンの獅子王団長。
โอเคเรียบร้อย รอดว่ะ
เฮ้ยมันรู้เลยว่ะ
มีคนหารวะ
ไอ้เชี่ย
อีกกี่ตัวการันตีครับ
เฟอร์กูเรียนอีก3ตัวการันตีก็คือง่ายๆคือสุ่มได้แค่2คนเท่านั้นคนที่3จะการันตีแล้ว
ทีเดียวฮะทีเดียวพอเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นเดี๋ยวรีดวงที่เราคนออกมา
รีดวงด้วย
รีดวง
ออกเข้าใหม่
ออกเข้าใหม่ปั๊บ
ประตูทองว่ะ
ชิบหายแล้ว
ด้วยกูว่ามา
โอ้ my god
กูการันตีไม่เจอสักตัวไอ้เชี่ยอย่างเชี่ยเลย
อันนี้ผมพูดจริงนะว่าโอกาสมามันสูงเว้ยพอมันได้ตัวหนึ่งมาแล้วอ่ะมันจะตามมาต่อ
มันจะตามมาเรื่อย
ปั๊บ
ประตูทองว่ะ
ชิบหายแล้ว
ด้วยกูว่ามา
ของตัวเองกูยังไม่ได้เลยนะ
เชี่ย มาตัวหนึ่ง
落としてきたお前よりも高め合った俺の方が強い。みんなと一緒なら。
เรียบร้อยแต่
มีคนหารมีคนหาร
มึงรู้ไหม ID กูอะ ID กูเองยังไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย2ตัวว่ะ
บอก
แล้วไหน205ดาวมึงโม้ปะเนี่ย200
เวลามันไหลพี่เราไม่หลุดเลทแม้แต่ครั้งเดียวนะโคตรเวอร์
คือออกปุ๊บคือเจอออกเจอ
เจอหมดเลย
ไอ้เหี้ยแล้วของกูเลยไอ้เหี้ยสุ่มจนกระดานแห้งไม่ได้เหี้ยเลย
เรียบร้อยนะครับคุณหารกันคนละ700นะ
แอสตามันจะเก่งเริ่มต้นมันต้องมี2ดาวเพราะฉะนั้นถ้าได้อีกตัวหนึ่งก็คือดี
อันนี้คือดาวเดียวอยู่
ใช่ดาวเดียวอยู่
ทำทรงรู้มากไอ้เหี้ยแว่น
ธรรมดาผมก็แอบเอาไปตกคุณนะตีมาเลย
เดี๋ยวไปหานะเขานะ อุ้ยประตูเงินประตูกาก
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ได้มาเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็การันตีก็ได้2ดาวดิ อุ้ยทุกคน
มันยังไม่การันตีมึง
ยังไม่การันตีผมได้อีกทีนึง ประตูทองวิลืมตาปะเนี่ย วิลืมตาด้วย
僕の
ก็พี่ดูดิมัน200
เออใช่เป็น200โอ้ดีใจนึกว่าได้
โอ้มึงจะพูด
ไม่นับไม่นับ
ดูดิทุกคนครับพี่บีโชคดีมากเลยนะได้ตัวฟรีๆ2ตัวแล้วไม่ต้องจ่ายค่าหมูกระทะด้วย
เออได้
แต่ก็ไม่ได้กินด้วย
แต่ก็ไม่ได้กินด้วยไง
แต่ไม่อย่างเราไม่เสียไง
ผมได้กินหมูกระทะฟรีแล้วก็คนอื่นจ่ายด้วยเป็นเดอะเป็ดนะอย่าลืมนะอันนี้จริงจังนะเดอะเป็ดแล้วก็เคเคฮอนคูนะครับ หลังจากที่ผมให้เพื่อนของผมสุ่มในวงหมูกระทะนะครับผมตอนนี้อาสตาของผมทุกคนสังเกตดูนะเข้ามาในหน้าจอมเวทอาสตาของผมอยู่บนสุดเลยครับทุกคนตอนนี้อัตตาของผมนะผมลองแบบกดนู่นกดนี่ใส่ของนู่นนั่นนี่แบบเล่นๆก็ค่าพลังเยอะสุดในทีมที่ผมมีนะครับตอนนี้อยู่ข้างบนสุดเลยก็ต้องไปลองกับเจ้าราชาห้องปรากฏตัวเจ้าราชาเงินที่ผมเล่นทุกวันเพื่อจะได้ตังค์นะดูตังค์ผมดิมีตั้ง16ล้านจริงๆมี20กว่าล้านแล้วนะเมื่อคืนอัพนู่นอัพนี่ไปเยอะนะ เราไปลองอัสตาใหม่กับราชาห้องกันเลยดีกว่า โบะมาอัสตาของผมจัดเลยครับผม โลตัสปั๊บ โนเอลโฟร์ เรียบร้อยครับได้มา3ตัวแล้วอัตตาคุณได้ออกลงนะอัตตารับ damage ไป 3,000 นี่ ปั๊บเอ้ยจะหลบหนีเหรอไม่ยอมดิครับจะหนีไปไหนอะจะหนีไปไหน อย่านะอย่าให้หนีเฮ้ยจะหนีได้ปะวะเอาดิโนเอลโนเอลเอาเรียบร้อยหนีไม่ทันละตายอาสตากระพือปีกสีดำใช้ท่าพลัง ulti ฟับ เดินมาจึบชับดาบสีดำฟ้า อุ้ยตายเลยเหรอ เฮ้ยโยนถุงเงินมาว่ะต้องโดนและเก็บครบทุกตัว แป๊บหนึ่งนะอัตตากูได้ทีเดียวเนี่ยเหรอ อัตตาเพื่อน เห็นนายทีเดียวเหรอใจเย็นนะ นี่ได้ครบ6ใบครับผมฮะ เฮ้ยลืมกด อะไรวะ300,000เองเหรอทำไม6ใบอะ ทำไม300,000อะทำไมวันนี้ได้น้อยจัง
คอนเทนต์เหี้ยอะไรเนี่ย